อำเภอภูผาม่าน เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ประกอบด้วย 5 ตำบล 42 หมู่บ้าน จากคำขวัญที่กล่าวว่า ภูผาม่าน อุทยานขุนเขา ฝูงค้างคาวนับล้าน แลละลานถั่วเหลือง ลือเลื่องเครื่องดื่มสมุนไพร ตรุษไทยเทศกาล จะเห็นว่าพื้นที่2 ใน 3ของอำเภอภูผาม่าน ก็คืออุทยานขุนเขา ที่เรียงรายสลับซับซ้อน เปรียบดังอ้อมกอดแห่งขุนเขา ที่โอบอุ้มชุมชนชาวบ้าน ให้มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย โดยเฉพาะ 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลโนนคอม ภูผาม่าน นาฝาย วังสวาบ และตำบลห้วยม่วง จะเห็นความเป็นอยู่ของแต่ละตำบลที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ทำกิน ซึ่งเป็นป่าไม้และภูเขา โดยเฉพาะตำบลห้วยม่วง ที่มีพื้นที่ท่ามกลางเทือกเขาภูผาม่าน เทือกเขาผานกเค้า จนถึงเทือกเขาภูกระดึง กลุ่มของข้าพเจ้าในฐานะเป็นเยาวชนตำบลห้วยม่วง มีความภาคภูมิใจในพื้นที่ชุมชนที่ถูกอ้อมกอดแห่งขุนเขา ได้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พ่อหลวงพระราชทานให้ ได้แก่ การทำไร่นาสวนผสม สวนยางพารา สวนลำไย สวนส้มโอ ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด การทำนาปีทั้งนาปัง นอกจากนี้ยังมีอาชีพที่หลากหลาย เช่น การสานกระเป๋าจากบ้านผาน้ำทิพย์ การทำกระปุกออมสินจากบ้านห้วยซ้อ อีกทั้งสมุนไพรซึ่งเป็นโอท็อป 5 ดาว ที่ทำให้ชุมชนในอ้อมกอดแห่งขุนเขานี้ มีอาชีพที่หลากหลาย สามารถสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง และในบางหมู่บ้านของชุมชนแห่งนี้ ก็ถูกเรียกขานว่า เขยฝรั่งมหัศจรรย์บ้านห้วยซ้อ เพราะหมู่บ้านห้วยซ้อเป็นหมู่บ้านที่ได้ลูกเขยเป็นชาวต่างชาติจำนวนมาก จนได้บ้านหลังใหญ่รถคันโก้ นี่คือความหลากหลายทางวิถีชีวิตที่ชุมชนแห่งนี้ได้ดำรงอยู่ตามกรอบแห่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี ภายใต้เงื่อนไข ความรู้คู่คุณธรรม ถึงแม้ว่าชุมชนแห่งนี้จะเป็นชุมชนเล็กๆ แต่เปี่ยมค่าด้วยคุณค่าแห่งชีวิต พวกเราขอสัญญาว่าจะทำให้อ้อมกอดแห่งขุนเขานี้ มีความงดงาม ยั่งยืน และมั่นคง อยู่คู่ประเทศไทยตลอดกาลและนาน อ้อมกอดแห่งขุนเขาของเรานี้ สร้างชีวีชีวิตจิตสดใส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างแรงใจ สร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน
ใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ